ได้ยังไงนะ ที่กระต่ายเขาเร็วที่สุดในหมู่บ้าน ในซอย 23 ซอยนี้ ไม่มีใครสู้เขาได้ เราก็ช้าที่สุด แค่เดินกลับบ้านก็ใช้เวลาละ2 วันแล้ว โอ้ยอ่ะรับคำท้าเขาละกันอ่ะ เจ้าเต่ารับคำท้ากระต่ายนี่ต่อมั่นเลยมั่นมากมั่นหน้ามั่นโหนกเนี่ย นี่ เต่าก่อนถึงวัน วอร์มนี่ไปซ้อมวิ่งออกกำลังกายลุกเข้าฟิตเนส เล่นกล้ามขากล้ามแขน ฝึก interval ฝึก tempo ลูกวิ่งระยะไกลนี่ วิ่งระยะสั้น มันจะทำให้วิ่งเร็ววิ่งอึด นี่ กระต่ายเป็นไงหลับ ไม่ได้ทำอะไรเลยก่อนวันแข่งไม่ซ้อมเลยไม่ได้ไม่ซ้อมมันก็แพ้ลูกนี่ กระต่ายทั้งกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนหมดวันหมดคืนไม่มีซ้อมเพราะว่ามั่นใจ ว่า เร็วสุดในซอย 23เร็วสุดในสีม่วงเงินซอย 23ยังไงไม่แพ้เต่าแน่นอนเต่าช้า ถึงวันแข่งลูกนี่ มหกรรมกีฬาโอลิมปิกลูกนี่ มีพี่ช้างพี่หมี มีหมา มาช่วยเชียร์ นี่มาดูนี่ เรื่องการแข่งขันปืนก็ยิง ปิ้ว สตาร์ทได้อ่ะเต่ายังอยู่ที่เดิมกระต่ายไปแล้ว100 เมตรวิ่งเร็วมากนี่ เป็นไปตามความคาดหมาย ว่ากระต่ายยังวิ่งเร็วอยู่แล้วเข้าใจไหมเต่ากระต่ายยังไงก็ชนะวิ่งเร็วเต่านี่ช้าที่สุด โอ้ย จะถึงตอนไหนนะ ค่อยๆไปแล้วกัน ไม่ต้องชนะหรอกมาเอาเหงื่อออกกำลังกายเฉยๆกระต่ายมั่นใจมากออกมาจะถึงเส้นชัยค่ะ หันมาอ้าว เต่าหายไปไหน กระต่ายแวะเข้าห้องน้ำ ทำให้กระต่าย ได้ใจมาได้ใจ มันหลับ ว่าดีเลยวิ่งมาเอ้า หลับดีกว่าเห็นใต้ต้นไม้ หลับอยู่ใต้ต้นแอปเปิ้ล หลับเลย สำลัก2 ทีหลับยาว หลับยาวเลย จนกระทั่งเต่า เดินมาเห็นกระต่าย หลับอยู่ แต่เต่าก็บอกว่าโอ๊ย ทำไมมานอนตรงนี้เหรอครับคุณกระต่าย กระต่ายละเมอ หลับไม่ตื่นหลับลึกยังไม่ตื่น จนกระทั่ง เต่า ถึงเส้นชัย แล้วกระต่ายตื่นมาก็ไม่ทันแล้วเพราะอะไร เพราะความประมาท